หลังจากลงมาจากเขา เรามาดู เห็นเครือ ไม้นะครับหามีเครือนางเถาแต่ เราได้คดประดู นี่ต้นประดูนะครับนี่นะครับไล่คดประดูออกมาอยู่ตรงนี้นี่นี่ คดประดูคดประดู นี่มี เราจะดู นี่ คดประดู เราจะได้กี่คด นี่คดเล็กๆนี่ ลึบนี่ครับ นี่ได้ไหม คดไม้ประดู อ่า ทำอะไรที่มือก็ไม่ได้เด้อครับเด้อใช้มือแกะเลยนะครับ ใช้มือแกะเลย ใช้มือแกะเลย ตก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  เห็นไหม มันอมอยู่แค่เปลือกนะครับไม่ได้ ติดเลยคดประดู นี่คดคูณคดอย่างก็คือกันครับ นี่ คดประดูอันนี้เครือไม้ ยังไม่มีเป็นเครือนางเถา ยังเป็นที่เป็นปมนะครับ อาจจะมีวาสนาโชคดีก็ได้ แต่เราได้คดแล้ว คดไม้ประดู